ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอาประโยคความซ้อนในภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเรียกว่า complex sentences ครับ ประโยคความซ้อนทำไมถึงต้องเรียกว่าประโยคความซ้อนครับ เพราะว่าในประโยคนะครับ จะซ้อนกันอยู่สองประโยคนะ และประโยคความซ้อน โดยหลักหลักๆแล้วนี่มี สาม แบบนะครับ คือแบบ adjective clause นะก็คือข้อ หนึ่ง แบบ adverb clause คือข้อ สอง แบบ noun clause คือข้อ สาม นะครับ ครับมาดูกันครับนะประโยคที่ หนึ่ง บอกว่า I want the book which is the best seller นะครับ เราจะเห็นว่าในประโยคที่หนึ่งนะครับซ้อนกันอยู่สองประโยคนะก็คือมีอนุประโยคหลักกับอนุประโยครอง อนุประโยคหลักก็คือ I want the books อ่ะ sorry I want the book อ่ะผมต้องการหนังสือครับ ทีนี้อนุประโยครองจะมาขยายอนุประโยคหลักอ่ะ which is the best seller นะต้องการหนังสืออะไรแบบไหน อนุประโยครองจะขยายประโยคหลักก็คือต้องการหนังสือ which is the best seller นะที่ขายดีที่สุดนะต้องการหนังสือเล่มที่ขายดีที่สุดนะครับครับต่อไปข้อที่สอง I went swimming after I had finished my class ครับอนุประโยคหลักก็คือ I went swimming นะผมไปว่ายน้ำครับไปว่ายน้ำเมื่อไหร่ adverb clause นะอนุประโยครองนะที่ขีดเส้นใต้นะครับ after I had finished my class นะไปว่ายน้ำเมื่อหลังจากผมนะเรียนเสร็จแล้วหรือหลังจากผมเลิกเรียนแล้วนะครับครับ ก็คือนี่ก็คือประโยคความซ้อนชนิด adverb clause ก็คือขยาย swimming นั่นเองครับขยายกริยา swimming ครับส่วนข้อที่สาม collecting cinema ticket is what I like most อันนี้ประโยคความซ้อนชนิด noun clause นะประโยคความซ้อนชนิด noun clause ครับก็คือที่ขีดเส้นใต้นี่ครับ what I like most นี่ก็เรียก noun clause นะครับ ทั้งสามประโยคนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่ ประโยคความซ้อนแบบที่หนึ่ง ชนิดที่หนึ่ง และชนิดที่สอง ก็คือชนิดที่หนึ่งคือ adjective clause นะ อนุประโยครองนะจะไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเลย ถ้าปราศจากอนุประโยคหลัก เพราะนั้นมันก็เลยต้องเอามารวมกัน หรือว่าไม่เชิงรวมกันเอามาซ้อนกันนะมาซ้อนกัน เป็นประโยคความซ้อนนะข้อสอง ก็ต้องเอามาซ้อนกัน ก็คือเป็นประโยคความซ้อนนะข้อหนึ่งข้อสองนี้อนุประโยคหลัก I want the book ข้อสอง I went swimming นะอนุประโยคหลัก เหล่านี้ทั้งสองข้อนี้สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้มีความหมายนะครับ แต่เมื่อมาเป็นประโยคความซ้อน มันก็จะขยายรายละเอียดให้เรารู้รายละเอียดมากขึ้นนะอย่างเช่นข้อหนึ่งก็คือรู้เพิ่มขึ้นว่าต้องการหนังสืออะไรก็คือหนังสือที่เล่มที่ขายดีที่สุด ข้อสองต้องการรู้ว่าก็บอกให้รู้เพิ่มเติมว่าไปว่ายน้ำเวลาก็คือหลังจากเลิกเรียน ต่อไปประโยคความซ้อนชนิดที่สามชนิด noun clause นะครับ noun clause นี้จะสำคัญมากจะขาดไม่ได้เลย คือถ้าขาด noun clause นี้ประโยคจะไม่จะไม่เป็นประโยค และก็จะไม่ได้ใจความนะครับ อีกประการหนึ่งประโยคความซ้อนทั้งสามชนิดนี้นะครับ แต่ละชนิดสามารถแบ่งเป็นข้อย่อยๆออกไปได้อีกนะ หลายข้อเยอะมาก ซึ่งผมจะกล่าวในการบรรยายครั้งต่อไปครับครับ นี่ก็คือพื้นฐานนะให้ท่านได้รู้ว่าประโยคความซ้อนทำไมถึงเรียกว่าประโยคความซ้อนครับ เหมือนที่กล่าวแล้วก็คือมีประโยคซ้อนกันอยู่ครับ ก็คือส่วนที่ซ้อนขึ้นมาก็เนี่ยครับ ที่ขีดเส้นใต้ครับ ก็เรียกประโยคความซ้อน complex sentences ครับ ครับ ถ้ามีข้อคอมเมนต์หรือสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์และถามไว้นะครับ ผมจะมาตอบครับ ครับ ขอบคุณครับ พบกันครั้งต่อไปครับ